ถึงข่าวนะเพราะว่าเรากลับไปเรียนปรับพื้นฐานมาแล้วรอบนึงสองรอบเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ได้ไปเจอเพื่อนเพื่อนใหม่นะครับก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนลิศเนี่ยก็ขึ้นไปปี3หมดแล้วส่วนลิศก็ต้องมาเรียนรู้นะครับมาทบทวนบทเรียนกับ
เออ ครับ
น้องปี 1ก็ต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนอีกนิดนึงครับ
ครับ ไปเรียนจริงๆแล้วมีเขินไหมครับฤทธิ์ครับไปนั่งห้องเรียนกับน้อง
ก็เขินเหมือนกันครับเพราะว่า คือ น้องมันคือเหมือนกับว่าน้องๆตอนที่ลิศเข้าเดอะสตาร์เนี่ยน้องๆเขาอยู่ประมาณม.5 ม.6 อะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ เหมือนเจอลิศในทีวีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เขินว่าแบบว่าเฮ้ยไปเรียนกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขินเราแบบว่าเอ้ยเราเป็นดาราอะไรเงี้ยแต่คือใจจริงอยากให้แบบว่า
ครับ
เป็นเพื่อนกันมากกว่าแบบ
เออ
อย่าไปคิดเลยว่าเป็นดาราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ายังมีช่องว่างระหว่างเรากับเพื่อนร่วมห้องเรียนอยู่
ถามว่าจริงๆตอนนี้มีไหมก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
แบบจำได้เลยไปวันแรกเนี่ยเพื่อนเอาเสื้อแฟนคลับมาให้เซ็นเอาของที่เป็นของแฟนคลับมาให้เซ็นอะไรเงี้ย
ครับ
มีของกินมาให้อะไรเงี้ยอันนี้ให้ในฐานะแฟนคลับนะครับอะไรนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็แบบ งงๆนิดนึงอ่ะฮะ
ครับมีกังวลอะไรอยู่ไหมเรื่องเรียนตอนนี้
กังวลอะไรอยู่ไหมครับตัวลิศไม่กังวลครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะลงตัวแล้วว่าแพลนจะเป็นยังไงจะไปเรียนตอนไหนนะครับโปรเจกต์เราจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วครับ
ครับ แสดงว่างานในวงการก็มีแล้วเหมือนกันที่จะวางแผนไว้
ถ้าเกิดวางแผนไว้มีอยู่แล้วครับก็คือคร่าวๆเลยนะครับปีหน้าเนี่ยทุกคนได้พบเจอลิศแน่นอนนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นซิงเกิลนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเป็นอีเวนต์หรือว่างานต่างๆยังได้เจอลิศแบบปกติเลย
ครับ
นะครับถ้าเกิดจะหายไปเรียนแบบจริงจังเนี่ยก็คือประมาณมิถุนาปีหน้า
แสดงว่าคุณพ่อยอมแล้ว
คุณพ่อยอมแล้วครับคือคุยกันตกลงเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ครับ
เออ
ฮะ
เรียกง่ายๆว่าไปเรียนแบบเดือนมิถุนายนนี้จะกลับมาตัวเสียแบบงานได้ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยคือของลิศอยู่ในช่วงทบทวนบทเรียนอยู่นะครับก็ยังรับงานได้อยู่คือจริงๆแล้วลิศผ่านปีหนึ่งมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับลิศไม่ต้องสอบแล้วลิศไม่ต้องทำแลบแล้วก็เลยอาจจะเบาๆอยู่ช่วงนี้ก็เลยรับงานได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหลังจากมิถุนาปีหน้าก็คือลิศจะขึ้นปี2ซึ่งลิศ คือเป็นการเรียนจริงจังแล้วตรงนี้ต้องสอบต้องทำแลบต้องทำอะไรเหมือนปกติเหมือนเพื่อนนะครับก็อาจจะขาดเรียนได้ไม่ได้แล้วครับตอนนั้น
กลับไปอีกรอบหนึ่งตามเพื่อนทันไหมครับตามบทเรียนอะไรเก่าๆทันไหมฤทธิ์
ก็
ต้องรื้อฟื้นเยอะไหม
ต้องรื้อฟื้นเยอะเหมือนกันครับแต่มันก็แบบว่า มันก็หายไปเยอะเพราะว่าเราก็ทิ้งมาประมาณแบบเกือบ2 ปีแล้วครับตอนนี้ใช่ครับ <laughs> ก็ยังสู้อยู่ครับตอนนี้ก็
แต่ยังสู้อยู่
เต็มที่ครับ แต่ว่ามันยังไม่หนักมากเท่าไหร่ตอนนี้คือ
ครับ
มันก็แค่ มันยังตอนนี้มันยังแบ่งเวลาได้อยู่ทั้งเรียนกับงานมันยังไม่ได้ชนกันมากก็เลยยังโอเคอยู่ครับ
แล้วคราวหน้าที่กลับไปนานนี้แฟนคลับว่ายังไงบ้างคะถ้าเราต้องหายไปนานๆแบบนี้
ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาก็จะแบบว่าคิดถึงกันเวลากลับมาจากขอนแก่นเขาก็จะมาตั้งขบวนรอรับนะครับแล้วก็มีการ เหมือนกับร้องเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงเป็นเพลงบูมให้กับเราอะไรเงี้ยทำให้เราแบบชื่นใจแล้วก็มีกำลังใจที่แบบว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ยังมีคนมองเห็นยังมีคนคิดถึงอยู่ใช่ฮะ
จะกลับไปอีกรอบหนึ่งวันไหนครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่เขาปิดกีฬาอยู่แล้วเขาก็ปิดสอบพอดีลิศก็เลยสามารถขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพได้ตอนนี้
โอเค
ก็น่าจะประมาณมกราถึงจะได้ลงไปครับ
รวมๆแล้วกลับไปปรับพื้นฐานมาเท่าไหร่แล้วระยะเวลา
ไป2 ครั้งครับไป2 ครั้งครั้งละประมาณอาทิตย์กับ2 อาทิตย์ครับใช่ครับ
ได้โอเคไหม